เปิดอาชีพรายได้หลักแสนที่ออสเตรเลีย มีอาชีพอะไรบ้างไปดูกันค่ะ เจ้าหน้าที่ดูแลผู้สูงอายุ เงินเดือนเฉลี่ยอยู่ที่ 115,700 บาท ต้องมีใบรับรองในการประกอบอาชีพนี้โดยเฉพาะ ต้องไปลงเรียนที่ออสเตรเลีย อาชีพคนดูแลเด็ก เงินเดือนเฉลี่ย 121,485 บาท ต้องมีใบรับรองการประกอบวิชาชีพหรือ diploma ซึ่งเป็นหลักสูตรสายวิชาชีพ คล้ายๆกับ ปวช ปวส อาชีพพนักงานเก็บขยะ เงินเดือนเฉลี่ย 125,500 บาท อาจจะมากหรือน้อยไปตามพื้นที่และประสบการณ์ เขาจะมีอบรมในด้านการจัดการขยะ อบรมด้านสุขภาพและความปลอดภัยในการทำงานด้วย อาชีพบาริสต้า เงินเดือนเฉลี่ยอยู่ที่ 129,914 บาท ไม่รวมทิป แต่จะต้องมีใบรับรองจากออสเตรเลีย ในหลักสูตรสำหรับบาริสต้าโดยเฉพาะ อาชีพพยาบาล เงินเดือนเฉลี่ยอยู่ที่ 137,462 บาท แต่ต้องมีใบประกอบวิชาชีพออสเตรเลีย คอยดูแลคนไข้ งานร่วมกับหมอ อาชีพโปรแกรมเมอร์ซอฟต์แวร์ เงินเดือนเฉลี่ย 191,129 บาท อาชีพนี้เป็นที่ต้องการมากๆ ใครที่ออกแบบเขียนโค้ด เขียนเว็บไซต์ สร้างแอปพลิเคชันได้เหมาะมาก และอาชีพที่เงินเดือนสูงที่สุดก็คือ ผู้จัดการฝ่ายก่อสร้าง เงินเดือนเฉลี่ยอยู่ที่ 300,691 บาทหูรวยเละ แต่ก็ต้องมีประสบการณ์ทำงาน จบวิศวะโดยตรง สามารถควบคุมการก่อสร้างหน้างานได้ และทำหน้าที่อื่นๆ เช่น ประมูลราคา เสนอราคาต่อหน่วยงานต่างๆ ด้วย ถ้าคิดว่าอาชีพไหนที่เราทำได้ เริ่มฝึกภาษาตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป เพราะนอกจากที่เราจะมีทักษะในสายอาชีพนั้นๆแล้ว เราต้องได้ภาษาด้วย